สมควรโดนไหม ฮะ มันสมควรโดนไหม ไอ้อึ่งอ่าง วิ่งเล่นกันแล้วกัดพี่จริงๆเนี่ยขนพี่ติดปากเลย โดนไม้กวาดฟาดไปสามที ไม่กล้าออกมา เขาไม่กล้าออกมาฮะ ออกมาโดนแน่ ออกมาโดนแน่ แน่จริงออกมาสิ นิสัยนิสัยนี่ กินก็เก่งเกเรก็เกเร มะไม่ตามใจนะมะฟาดจริงๆนะ ผิดคือผิดนะไม่โอนะ สักทีดีไหม ฮึ สักทีดีไหม เอ๊ เกเรก็ที่หนึ่ง เล่นกันก็กัดกัน นี่ ทำเนี่ยใครทำ ฮะใครทำ ร่วงหมดเลย นี่แหละตัวสำคัญเลย กาฟิล หืม เดี๋ยวโดนไปช่วยมะเลียงเลยอ่ะ ตัวก็ใหญ่เป็นควายแล้วยังจะกระโดดขึ้นไปอีก หืม ฟาดดีไหม ฟาดดีไหมไม่ต้องเถียง ไม่ต้องเถียงเลย ม้าจะไปทำงานเนี่ย ไม่ต้องเถียงเลยนะฟาดเข้าให้ดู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 เขาเขาสู้ นั่นนั่นนั่นเถียง ไม่ต้องเลยดูนี่ มาช่วยม้าเลียงเลย โอ้ยตายละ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  ไม่ต้องเถียง เด็กดื้อ ฟาดเป็นฟาดนะไม่เอาใจนะจะบอกให้ เดี๋ยวจะโดน นายเถียงอีก ตัวนี้สวยตัวนี้สวย กาฟิลชอบโดดขึ้นมา โดดขึ้นมาก็พังระเนระนาดเลย ไม่ นะแต่จะ เอ๊ะ ตีตายเลย ตีตายเลย ฮะ อันนี้ทิ้งไปก็เยอะนะคะ ให้ให้เด็กๆไปก็เยอะนะ มีแต่ตัวสวยๆนะคะเนี่ยตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ นี่คืออะไรอ่ะ <laughs> ขี้เกียจเรียงอ่ะ โคตรขี้เกียจเรียงเลยกาฟิวเออลงมาเห็นไหมน่ะนั่น เดี๋ยวค่อยมาเรียงเนาะ การกาฟิวเลย สวยอ่ะ ตัวก็ใหญ่ใหญ่แล้วยังจะกระโดดขึ้นมา นี่ ตีตายเลย เดี๋ยวให้ตัวนี้ไปจัดการกับฟิว <laughs> ปีกเขาหลุดนะ ปีกเขาหลุด อึ๊บ อ่า ใช่ปีกแล้ว พร้อมไปทำงานนะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย พร้อมไปทำงานแล้วค่ะ ชู่ๆ <laughs> บ๊ายบายนะคะ ไปทำงานก่อน โอ๊ย ขี้เกียจแล้ว
สองทุ่มกว่าแล้วนะครับกาฟิลมาจะนอนแล้วนะ หนูควรออกนอกห้องได้แล้วนะ ให้นอนหลายนาทีแล้วนะ คนเก่งของม้ากินน้ำเยอะๆนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหาหมอสวนฉี่นะครับ เข้าใจไหม มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าอยากเห็นกาฟิล นั่งท่านี้ให้ดูนะครับ กาฟิลก็นั่งให้ดูแล้วนะครับผม <laughs> ส่วนพี่บอยก็ไปนอนห้องป้าป้าแล้วนะ พี่บอยพี่ฟิวจะไม่ให้นอนด้วยนะคะ ถอนหายใจทำไม ถอนหายใจทำไม เด็กดื้อ อะไรดุกดิก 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 <laughs> ออกนอกห้องได้แล้ว ม้าจะนอน สองทุ่มยี่สิบแล้วครับ ดึกแล้ว หืม ไม่ยอม ไม่ยอม อะไรเนี่ย ไป ม้าจะนอนแล้ว <laughs> จับไม่ได้เลยนะหางเนี่ย งั้นมา คุณหมอขอตรวจ ขอตรวจพุงก่อน คุณหมอขอตรวจพุงก่อนนอนนะคะ ได้ได้ได้ใช่ไหม เอ่อ ไม่มีก้อนนะครับ นะ หนูไม่มีกระเพาะปัสสาวะที่ฉี่ไม่ออกแล้วเป่งขึ้นมานะ แป๊บนึงลูก แต่ถ้ามันเป่งจนหนูไม่ฉี่ มะค่อยพาหนูหาหมอนะ แต่นี่มันไม่มีนะลูกนะ โอเค โอเค ไม่ต้องบ่น เดี๋ยวก็ เสด็จออกนอกห้องได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ออกมะก็จับโยนเลยนะครับ <laughs> มาหอคอแก้มที อุ้ย อมูกเย็นจังเลย อุ้ย หูอาบไหมอุ้ย หูอาบ โอเค มาอนุญาตให้นอนด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวเปิดประตูทิ้งไว้ให้ เปิดประตูทิ้งไว้ให้ยุงมันก็จะเข้าห้องมะ เพราะมะจุดยากันยุงไว้ให้แล้ว ป้องกันการกัดยุงกัดจมูกกัดขากัดตูด <laughs> กัดหู กัดหำ <laughs> ไม่มีใครคุยด้วยคุยกับแมว ไปละ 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 อ่า เนี่ยเขาจะชอบนอนตรงนี้นะคะ จะนอนตรงนี้จริงๆเหรอคะผม หืม กาฟิล กาฟิลจะนอนตรงนี้จริงๆเหรอ มาไม่เปิดประตูให้นะ เขาจะนอนแบบนี้แหละค่ะ จนดึก นะคะ ถ้าเขาปวดปวดท้องห้องน้ำหรือจะกินอะไรเงี้ย ถ้าเขาจะออกเขาก็จะเคาะประตู ถ้าเราไม่ตื่นก็ เขาก็จะถอดปลั๊กพัดลมเราให้เรารู้ว่าเออเนี่ย ต้องตื่นแล้วนะ เพราะเราร้อนอะไรอย่างงี้นะคะ ตอนกลางวันเขาจะชอบมานอนตรงเนี้ย กับเก้าอี้ทำงานของเรานะ บนเตียงตอนกลางวันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยไปนอนนะ ชอบมานอนตอนกลางคืน ฮะ อาจารย์นอนตรงนี้จริงๆอ่ะ จะนอนตรงนี้จริงๆอ่ะ คนจะนอนนะกวนจริงๆหมามะเนี่ย โอเค มาจะนอนแล้ว ต้องปิดประตูนะ เดี๋ยวยุงเข้า จุดยากันยุงให้ก็ไม่ออกไป ไปตีจักทีดีไหม ตีจักทีดีไหม ไม่ฉน จะนอน จะนอน จะนอนแล้ว โอเค บ๊ายบายครับ ขอพี่ๆแม่ๆหลับฝันดีนะครับผม เดี๋ยวกาฟิลนอนเฝ้าแม่เองครับ <laughs> ตาโตเลย ตาตาโตเลย